เมืองพระนามเจ้าฟ้า พุทธปฏิมาสิรินธร ออนซอนพลังไฟฟ้า ค้าขายไทยลาว ภูพร้าวเรืองแสง แก่งตะนะพราวงาม อำเภอสิรินธร ได้รับการประกาศจัดตั้งขึ้นเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 36 พรรษา โดยได้มีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเป็นอำเภอสิรินธรเมื่อปีพุทธศักราช 2534 อำเภอสิรินธรมีพื้นที่จำนวน 706 ตารางกิโลเมตร มีแนวเขตติดต่อกับประเทศสปป.ลาว เป็นระยะทาง 70 กิโลเมตร ประชากร 54,931 คน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 6 ตำบล 76 หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบไปด้วย เทศบาลตำบล 2 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 5 แห่ง รายได้เฉลี่ยของประชากร 48,750 บาทต่อคนต่อปี อำเภอสิรินธรมีจุดแข็งที่สำคัญคือ มีแนวชายแดนติดต่อกับแขวงจำปาสักสปป.ลาว มีเส้นทางคมนาคมสะดวก เชื่อมโยงกับอำเภอข้างเคียง และประเทศเพื่อนบ้าน มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย เป็นที่ตั้งของเขื่อนสิรินธรและเขื่อนปากมูล จากการวิเคราะห์ศักยภาพทางยุทธศาสตร์ของอำเภอทำให้ได้แนวทางการพัฒนาอำเภอ โดยใช้การท่องเที่ยวนำการพัฒนาภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองแห่งมิตรภาพ ความปลอดภัย และใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า ทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอสิรินธรประกอบด้วย เขื่อนสิรินธร เขื่อนปากมูล วัดสิรินธรวราราม หรือวัดภูพร้าว ตำบลช่องเม็ก พัทยาน้อย หรือหาดภูทอง ล่องแพเขื่อนสิรินธร ลำโดมน้อย อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ น้ำตกตาโตน บ่อน้ำบุญ การจัดเก็บรายได้จากภาษีศุลกากร ภาษีศุลกากรขาเข้าปี 2561 จำนวน 25.4 ล้านบาท มูลค่าสินค้านำเข้าส่งออกปี 2561 จำนวน 17.08 ล้านบาท จุดผ่านแดนถาวรไทยลาว ช่องเม็ก เป็นจุดผ่านแดนไทยลาว จุดเดียวในภาคอีสานที่สามารถเดินทางไปสู่สปป.ลาว โดยทางพื้นดิน และเป็นจุดสิ้นสุดของทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 217 ซึ่งถนนสายนี้เชื่อมกับถนนในเขตสปป.ลาว เข้าไปสู่เมืองปากเซ จากสถิติการออกหนังสือผ่านแดนของสำนักงานออกหนังสือผ่านแดนช่องเม็ก หนังสือผ่านแดนชั่วคราวปี 2561 จำนวน 202,692 คน หนังสือผ่านแดนถาวรปี 2561 จำนวน 213 คน ผลการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลและจังหวัด 1.